กราบสวัสดีครับผมสมาชิกช่อง Facebook นะครับ แล้วก็ ช่อง YouTube ของเราวันนี้พามาดู Nissan sentra นะครับ ปี 2536 1994 รถก็อายุประมาณ 29-30 ปีนะครับผม รถสีสวย เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องหัวฉีด เครื่อง Ga16 นะครับ วิ่ง 2 ระบบ น้ำมันและแก๊สนะครับ ช่วงนี้ก็ ราคาน้ำมันแพง หนึ่งทางเลือกนะครับ ใช้แก๊สวิ่งสบายครับ ความร้อนปกติสีสวยมาก มีตำหนิครับ แค่ประมาณนี้รอยปุ รอบคันกระจกไฟฟ้ารอบคันครับ 4 ด้าน ลงแม็กแต่งสไตล์เรโทรนะครับ นี่เลยเต็มๆ จัดทรงโหลดมาเรียบร้อย ภาษีปี 66 นะครับ เล่มพร้อมชุดโอนลอย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ คอนโซลสวยงาม มีเครื่องเสียงมีซีดีนะครับ พวงมาลัยลายไม้ เดินทางใกล้ไกลสบายครับคันนี้ ครับเกียร์ออโต้เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้งานผมขับใช้อยู่นะครับคันนี้ทดลองใช้แล้ว วิ่งน้ำมันได้นะครับ วิ่งแก๊สใช้ดี ส่วน ตำหนิตอนนี้รถ มีการเซ็นเซอร์ Air 4 จับสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาวิ่งน้ำมันอาจจะมีสะดุดบ้างเป็นบางครั้ง ก็ไปเก็บเอาครับเซ็นเซอร์ Air 4 อยู่ที่ราคา 700 กว่าบาทนะครับ ปั๊มติ๊กเราล้างถัง เปลี่ยนติ๊กใหม่ให้เรียบร้อยครับ เดิมทีรถมันมาใช้น้ำมันไม่ได้ ก็เครื่องยนต์นะครับ แห้งๆเลย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะครับ สตาร์ทติดง่าย นี่นะครับเซ็นเซอร์ A4 ตัวที่ผมแจ้งไป เดี๋ยวเรามาดู ติดเครื่องยนต์นะครับ ทดลองให้ดู เพราะว่ารถคันนี้ ขับใช้งานอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาขาย ก็ ทดลองขับใช้ดีครับ ประหยัดกว่ารถจักรยานยนต์ของเรา นี่ครับสวิตช์แก๊ส อันนี้สตาร์ทน้ำมันนะครับ เบิ้ลถึง200รอบจะเปลี่ยนเป็นแก๊สทันที นะครับ เปลี่ยนระบบแก๊สแล้ว แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นลมแรงฉ่ำๆเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับ พร้อมขับ ส่งลูกส่งหลานใช้ไปทำงานนะครับหนึ่งทางเลือกช่วงน้ำมันแพง ก็มีรถแก๊สนะครับคันนี้พร้อมเอกสารครบเลย เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บ อันนี้ก็เปิดอยู่ที่ราคา 29,000 บาท ไม่ลดนะครับ ราคานี้ถูกกว่าจักรยานยนต์มาก แล้วก็ใช้งานได้เลย ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ติดตามนะครับช่อง YouTube หนุ่มรถยกท่าตะเกียบ ก็ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบชื่อเดียวกันเลยครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ รถบ้านพร้อมใช้งาน ราคาเบาๆ ช่วงเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็ ช่องนี้เลยเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ติดตามเราจะหารถถูกๆมาให้ชมสำหรับเลือกใช้งานกันเนาะก็สำหรับวันนี้ผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่